สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่นะคะ มะนาว ที่เราเก็บมานะคะ เราก็เลือกเอาลูกเขียวๆนิดๆนะคะ เสียดายนะคะ เราก็เอาไปหมักแล้วมันก็ เหลือเยอะนะคะ แล้วทีนี้ จะมาคั้นใส่ขวดไว้แช่ช่องฟิตไว้นะคะเพื่อนๆ ที่เราเอาใส่ขวด น้ำไว้นะคะ แช่ก็ยังเขียวอยู่นะคะ แต่ว่าเราต้องใส่ตู้เย็นเราไม่มีตู้เย็นที่จะใส่เยอะขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยจะเก็บ วิธีเก็บมะนาวนะคะ เราก็จะเลย เก็บว่าจะคั้นนะคะ คั้นเอาแต่น้ำใส่ขวดไว้ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ อันนี้ก็คือผ่าก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปคั้นเนาะ เอาไว้กินหน้าแล้งนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งนี้มะนาวแพงนะคะ เผื่อต้นของเรา
ไปชง
ไม่ดกหรือว่ากลัวเขาจะตายนะคะ มะนาวเนาะ ก็ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เอามาผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็จะมา
คั้นไว้ชงน้ำร้อน
คั้นนะคะ
ชงน้ำร้อนตอนเช้า
แล้วก็ดื่มกับน้ำร้อนตอนเช้าๆนะคะ เริ่มคั้นน้ำแล้วนะคะ บ่าวสินก็ ใช้ที่บีบนะคะ อันเล็กๆนะคะ คั้นน้ำออกนะคะ น้ำมะนาวนะ น้ำเยอะมะนาวน้ำเยอะ แล้วก็ใส่ตะแกรงอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อไม่ให้เม็ด เขาลงไปนะคะ คั้นไปจนหมดนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงหรือเปล่า ก็จะหมดนะตะกร้านึง มีเวลาก็ทำไว้นะคะ ดีกว่า ทิ้งเฉยๆเนาะ ก็บีบไปอย่างนี้จนหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยเอามาใส่ขวดใส่ช่องฟิตเลยค่ะ นี่นะคะหนึ่งตะกร้าใหญ่ ตะกร้าใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะมะนาวที่บ่าวศิลป์ได้คั้นนะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้หนึ่งหม้อนะคะ อันนี้ก็คือบ่าวศิลป์ก็ใช้ ตะแกรงนะคะกระชอนกองเศษ เม็ดเขานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะตักใส่
กา
กานะคะเพื่อไปกรอกลงในขวดอีกทีนึงนะคะ
จะได้ง่ายความสะดวก
จะได้ง่ายๆขึ้นเนาะ น้ำมะนาวสดๆนะคะจากสวนเลยนะคะ จากสวนหลังบ้านเราเองนะคะ
ลงเลย
เทลงไปเลย ได้หนึ่งกาพอดีเนาะ ดูซิว่าจะได้กี่ขวด เราสินก็เตรียมขวดนะคะนี่กี่ขวดนี้
ขวดก็เตรียม มาเรียบร้อย 5-6 ขวด
กี่ขวด6 ขวด ก็มากรอกใส่กานะคะ ใส่กาก็ได้กรอกง่ายๆนะคะ ให้เหลือช่องว่างไว้นะคะ
เอามากิน
ให้เหลือช่องว่างไว้เนาะ1 ขวดจะได้กี่ขวดเนาะ เดี๋ยวถ้าเขาร่วงอีกนะคะเราก็จะเอามาทำอีกเพื่อว่าจะได้ เอาไว้ใช้หน้าแล้งนะคะ ขวดนั้นเต็มไปป่ะ
เอาไว้กิน
อ๋อไว้กินตอนเช้า
เช้า
ขวดที่3แช่ช่องฟิตนี่เขาก็จะแข็งเลยนะ ถ้ามีเวลาก็ขยันก็ทำไว้นะ ทำไว้ได้ ถ้าไม่เต็มอ่ะ มันเหลือเยอะนะ เหลือเยอะนะ มันจะได้ไม่เปลืองหน้าที่แช่ของ ใส่ เติมด้วย จะได้ไม่เปลืองหน้าที่แช่นะ คั้นต้องเยอะนะเป็นตะกร้าได้แค่นี้เอง4 ขวด ประมาณ4 ขวดเนาะเพราะว่ามันไม่เต็มเนาะ ใส่ให้มันเสมอกันนะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ให้แน่นเลยเนาะเพราะว่าแช่ช่องฟิตไม่เป็นไรนะคะ
โอเค
ดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าเช้าอุ่นๆ1 แก้ว ประโยชน์ของมะนาว เข้าช่องฟิตเลยนะคะ สตาร์ฟไว้นะคะ ก็เอาไว้ กินหน้าแล้งเวลามะนาวเผื่อมะนาวมันไม่มีเนาะ ส่วนอันนี้นะคะคือมะนาวที่ เราทำไว้นะคะในตู้เย็นนะคะนี่ ยังเขียวอยู่เลยนะคะถ้าใส่ขวดอย่างนี้ยังเขียวอยู่เลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะยังเขียวอยู่เลยนะคะนี่ ถ้ามีตู้แช่นะคะตู้เย็นเนาะก็ใส่ไว้ได้นะคะหลายๆขวด มันก็จะได้มะนาวสดๆนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ
แนะนำมากสูตร